โอ้บาดนี้มาหลายกว่าเก่าบ่ปู่
เออ กูว่าใจสองคนตาแล้วว่าซุ่มเย็นๆมันมีสองซุ่มมา
ครับ
ซุ่มแรกมาผู้เฒ่า
ครับ
นี่ก็ผู้เฒ่าคือมันซุ่มมันตายแล้วหั่นล่ะ
โอ้ ใกล้สิออกพรรษาแล้วคนน่ะหลั่งมาหลั่งมาว่าติปู่ จักมาแต่ไสว่าติ
ว่ามาแปดคน
โอ
มีแต่ผู้เฒ่า
้ ก็มาแปดคนมีแต่ผู้เฒ่า
บาดซุ่มโดนเติบซุ่มหนึ่งมาได้บาดซุ่มหนึ่งหนีแล้วเนี่ยแล้ว
ครับ
บาดมีแต่ซุ่ม คนหนุ่มแต่ว่า มีแต่ซุ่มคนหนุ่ม <coughs> กับเด็กน้อย
ครับ
ยามเรียกเรียกมากเอิ้นหาว่า มาแต่ท้ายทางเด่นน้ำปูเลย
ครับ
มันต้องถือผ้ามานำ
ครับ
ผ้าขาวๆคือผ้าบางสกุล
อ๋อครับ
บางสกุลของวัด แบกมานำ กลุ่มนี้มาบ่หลายกลุ่มนี้นับเบิ่งมีสามรายหนึ่ง
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปเห็นเรียกอยู่ตรงหัวขอนกัน นี่เด้ผู้ว่าท่านของดีว่าท่านจังมันว่ากัน
โอ้ครับ
ที่เรียกความเรียกว่าท่าน
ครับ
บางนึงก็ลาดกันว่าว่ามึงอย่าไปบอกกันห้าว่าถือว่าถือว่าได้เฮากิน เอาแพ้น้ำเดียวท่านป้ามันสิถืออยู่ท่านว่า
ครับ
เป็นหยังเราโสกันอยู่หั่นเบิ่ง มันละว่า นี่เด้อยู่ป้ายเดี๋ยวกูว่าท่าน082นี่แหมว่าท่านมันวาง
โอ้นี่
ซุ่มมันก้น
จมมานำก่อนสามไร่เนี่ย
เออ
082
เออมันมาจังซี่ล่ะ แต่ว่าซุ่มมาก่อนมีแต่ผู้เฒ่า
มีแต่ผู้เฒ่า
แปดไร่นั่นเลย
ครับ โอ
แม่มันบาด้นี้ว่าซั่น
มีแต่ผู้เฒ่า มาก่อนนี่ผู้เฒ่าแปดคน
เออ
เนี่ยแล้วก็ซุมมาที่หลังนี่หามผ้าขาวมานี่
มันมีแต่
สาม
ถามแต่ว่ามันมีป้ายอยู่ผาคือผาบางสกุล
ครับ
มันตัวกันตลอด
อ๋อ มาโสกัน
บางนึงว่ามึงมาตัวปูเด้อบ่ได้ตัวแล้วอีเดี๋ยวว่าซั่นบางนึงว่า
ครับ
ทีนี้นี่ถ้าเป็นเลขก็082คักตรงบ่เบิ่งหรอกมันว่าให้กัน
อ๋อ 082ว่าติปู่
เออมันว่าให้กัน
ครับ
มาแล้วก็มาฮับมาหายไป
ครับ
นี่ฝันกันซั่นดอกว่า
อ๋อ
แต่ว่าสิแม่นบ่แม่น
จักสิแม่นบ่แม่นเนาะปู่เนาะ
เออแต่ว่าสุมาก่อนมีแต่ผู้เฒ่า แปดไร่
อ๋อ ปู่เอากระดาษกาไก่ให้ผมนะครับอันแดงๆนะผมสิเขียนไว้ ผมสิลืมซั่นเนาะ โอ้เนาะ
มาซุแมวก็บ่มาอย่างนั้นเนาะ
ครับ
อาทิตย์
เอาตามนี้นะ
ผู้เฒ่าตีเป็นเลขตี8 9เพิ่นก็ เพราะมันมาก่อนเด้
ผู้เฒ่านี่เป็นแปดกับเก้า
อืม เพราะว่ามาจากมาเปียดคน
ครับ อันมาที่หลังนี่สาม
สามแต่ว่ามันโสเรียงเรียกกัน
ครับ
มันเนี่ยอยู่อ่าน082มันวางที่มันบ่ได้โสว่าจังซั่น
โอ้
คนละแนว
ครับ
มันสิตีที่เรียกว่า มีแปดกับบ้านที่โลก ถ้าจะไปตีที่เรียกแล้วก็
ครับ
โสกันเราก็มีอาจ่อย จักไปทางไหน
ครับ
แม่เกิดมาตี 3นี่แหละ
โอ
พอดีคน้ทั้งในบ้านตีของ
ครับ ครับ
เออมาอย่างพวกห้าคุยนี่จากกูไม่มูได้ว่าตัว
ครับ
เขาตายแล้วก็บ่คงที่เด้มันยังอึดยังอยาก มันตายอยู่หม่องอื่นบ่อึดอยากแล้วถ้าเคยอยู่มาว่าซั่น
ครับ
บ้านไหนก็อยากได้มัน ก็อยากได้อยู่นี่เลย
ครับ
เอาเท่านั้นก็เลย ว่าโมโหเลยว่าเมียซ้ำ
โอ้ก็เลยหูเมียซ้ำว่าติปู่
อืม
แต่ว่าก็แปลกอยู่เดะเนาะปู่เนาะ
อืม
งวดว่างหั้นปู่บอกว่าหาคนย่างนำหน้า
อืม
ก็หามาอีหลีนะครับ
มันบ่
งวดนี้มาแปดคนย่างนำหน้า
อืม
เป็นผู้เฒ่าพร้อมแม่นบ่ปู่
เป็นผู้เฒ่าซุมนึงซุมเราคนจะบ่ผู้เฒ่ามานำคนโตกัน
ครับ
มาคนละเที่ย
โอ
มาคนละเที่ย
้นะครับ
เมียขึ้นเบิ่งนาฬิกาตี 3เพิ่นตีฆ้องหมู่ทำวัดพอดี
ครับ
ไปเดี๋ยวพรรษาก็จึงเสียงฆ้องดังแฮงแต่เพิ่นว่า